อสังหา
พ่อลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อสังหา
พ่อลูก
Take off
เทนอ
<laughs> Take off ค่ะ วันนี้คือเราอ่ะมีโดรน dji Air สอง เอส นะคะ ซึ่งเป็นโดรนที่ออกมาไม่นานมานี้ เราก็ได้มาแล้วเราก็เหมือนแบบอยากจะมาแบ่งปันให้กับคนที่สนใจที่จะเอ่อซื้อโดรนตัวนี้นะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เราซื้อมามันเป็น dji Air สอง เอส รุ่น Combo
คอมโบคือครบ
ค่ะ อุปกรณ์ครบเลยก็คือมีถ่านมาให้สามก้อนนะคะ แล้วก็มีมีเลนส์มาให้ด้วย แล้วก็มีเอ่อแท่นชาร์จนะคะเสร็จมาให้อีกก็คือมีใบพัดแถมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็คือซื้อชุดที่แบบครบเลย มีอะไรอีก
มีอีกอย่างที่สำคัญก็คือเรื่องของการบินถูกต้องตามกฎหมาย
อ่า ใช่ ก็คือ
มีการขออนุญาตเรียบร้อย
ใช่ค่ะ มีการขออนุญาตเรียบร้อย แล้วก็แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันว่าในชุดอะค่ะ มันมีอะไรบ้างนะคะ
ลองรีวิวดู
อ่า โอเค ค่ะ อ่ะ ก็คือจะได้มากระเป๋านะคะ คือคอมโบเนี่ยมันจะได้กระเป๋าซึ่งสะดวก
ถูกต้อง ครับ
กับการพกพาเนาะ คือใช้เสร็จก็พับเก็บง่ายด้วยเนาะ
ครับ อืมมันจะอยู่ในกระเป๋าหมดทั้งเซ็ตเลย
แล้วก็ ใช่ ก็จะมีโดรน
โดรนออกมานี่นี่คือโดรนนี่โดรน
อ่า มีโดรนหนึ่งก่อนโดรนก่อนนะคะ แล้วก็มี อ่า อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวควบคุม
ตัวควบคุม
อ่า แล้วก็มีใบพัด ซึ่งใบพัดอะเราแกะแล้ว
ใบพัด
แต่จริงๆอะมันอยู่ในห่อเนาะ
ยังมีอีกเขาแถมมาให้อีกชุดหนึ่ง
คือมีใช่ แต่เราก็เอาให้นี้ก่อนนะคะ เอาให้ดูก่อน มีใบพัด อ่ะ อีกชุดหนึ่งนะคะ
สี่ด้านสี่ด้านสี่ด้าน
แล้วก็มี แท่นชาร์จ
ฉันชาร์จถูกต้องชาร์จทีละสามก้อน
แท่นชาร์จอ่ะ ป๊าป๊าวาง
ทีหนึ่งสามก้อนเลยเวลาชาร์จได้เนี่ย
ใช่ อ่ะ เนี่ย แบกนะคะ
เดี๋ยววิธีการชาร์จก็คือกดเข้าไปตามปลั๊กเข้าไปอย่างเงี้ยเสียบจุเข้าไปเลย
อืม
เนี่ยเขาจะมีช่องช่องกดเข้าไป
ค่ะ
เห็นนะช่องกดจะกดตรงนี้นะ
อืม อืมใช่ค่ะ
กดเนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะ
ทางนี้
เห็นนะเสียบปุ๊บเข้าไปเนี่ยลักษณะการเสียบก็อย่างนี้จะอยู่เป็นแป้นเลยเนี่ย
ค่ะ ใช่ ใช่ แล้วก็อันนี้
อันนี้ก็อีกอันนึง
ใช่แล้วก็ตัวชาร์จนะคะ
นี่ครับก็จะมีแท่นชาร์จแล้วก็มีตัวชาร์จให้
ตัวชาร์จนะคะ เออ ในกระเป๋าก็ประมาณนี้
นี่ครับ
คือจริงๆอ่ะมันอยู่ในกล่องเนาะ แต่เรามาใช้กระเป๋า อันนี้คือตามแบบฉบับที่เราแบบใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็มีแบบ เอ่อ ตัวเลนส์ เลนส์ N อะ มัน N ฟิลเตอร์ เนี่ยค่ะ แต่ว่าในกระเป๋าเราก็เลยเก็บ spare ไว้ด้วยเนาะ เผื่อ เผื่อใบมีปัญหาเนาะคะ แล้วก็นี้ด้วยนะคะ
ต้องเก็บไว้
อันนี้ค่ะ ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ dji Air สอง S นะคะ
แต่ทำเวลาทำก็ต้องใช้ความระมัดระวังส่วนหนึ่งก็เวลาการประกอบการกาง
อืม
กางฐานใส่ปีกจะต้องการที่ว่าใส่ใบพัด เวลาเวลาจับขึ้นมาปุ๊บก็จะมีการกางขาออก
อ่าใส่ยังไงคะ อ่า กางออก
กางออกปุ๊บขาหน้าขาหลังก็จะหมุนลง
อืม อ่าฮะ
หมุนลงอันนี้ก็หมุนลง
อือฮึ
อ่าอันนี้ก็คือ ตั้งเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
อ่าทีนี้เวลาการใส่ใบพัดก็จะมีสี
ค่ะ สียังไงคะ
อ่าจะมีสีส้ม เราสังเกตจุดง่ายๆ
อ่าสีส้มกับสีดำ
สีส้มเนี่ยก็คือจะมีท้ายทะแยงกัน
ใช่ไหม อืม
นะครับจะมีซ้ายมีตรงนี้นะ
ส้มกับส้ม อ่ะ
อ่าส้มกับส้มนี่ก็ส้มนะครับนี่ก็ส้มอย่างเงี้ยสมมติส้ม
ส้ม ส้มอ่ะใส่ส้ม ลงไป
นะแต่เวลาใส่เนี่ยมันจะต้อง
ใส่ลงไป
เวลาใส่ก็ใส่ตรงห้อยที่ล็อก ล็อกเลยนะ
อ่าใช่แล้วก็หมุน
แล้วก็หมุนสวนทางกัน
อ่ะ หมุน
อ่าก็จะหมุนจะหมุนเข้าล็อก
อ่ะ หมุนเข้าล็อกพอดีเลย
เนี่ย
อ่า
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เวลาใส่
ฝั่งนู้น
ก็จะหมุนเข้าล็อก เนี่ยเขาจะล็อกไว้เนี่ย
หมุนเข้าล็อกค่ะ
แล้วก็จะไม่ออกมา
ค่ะแล้วก็จะสีดำ
ส่วนอันดำ อันดำก็ตามสีมันจะมีขาอยู่สอง
อืมใช่
ข้างในเนี่ยให้ตรงกันให้ตรงกันคือคือให้ตรงก่อนแล้วกดลงไปแล้วก็หมุนล็อก อ่าหมุนล็อกปุ๊บเขาจะล็อกเองเลยเขาจะขาดำๆสองขาขาเล็ก
อืมยังไม่ลง
อ่าขาเล็กจะมีขานี่ต้องดูขานี่ให้ดี
ค่ะอืม
จะมีร่องอยู่พอดีเลยเนี่ยหาหมุนร่องให้ตรงกัน
อืม
แล้วก็กดลงไป นี่ครับ กดลงไปแล้วก็หมุนล็อกเพราะขานี่โต๊ะจะต้องลงที่รู
อืม
อย่างเงี้ยก็ลงแล้วแล้วกลาง
ใช่ก็เรียบร้อย
เวลาเวลาพูดถึงถ้าทั่วไปก็ต้องกางปีกออกมา
กางเตรียมไว้ก็ได้
ถ้าไม่กางก็ได้ถ้าไม่กางเวลาเครื่องทำงานเขาก็จะสะบัดออกมาเอง
เออ
แต่เราจะกางเองก็ได้กางไว้เลยก็ได้เนี่ย
กางนิดหน่อย อ่ะ กางไว้
เรากางไว้เลยก็ได้ เนี่ย
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็คือ
กางไว้อย่างนี้นะ
คือเรียบร้อย
กางไว้เลยทีนี้มีด้านหน้าเนี่ยต้องอย่าลืมเด็ดขาด อันนี้ถ้าลืมถอดเนี่ย ลืมถอดก็คือมันจะไม่มีการถ่ายภาพให้เราได้
อืม แต่นี่คือเขาปิดไว้ป้องกันเลนใช่ไหมคะอ่าป้องกันเลน
ป้องกันเลนด้วยแล้วก็เวลาออกเนี่ยต้องค่อยๆกดนะ แล้วก็จะเอาออกมา
ใช่ค่อยๆจับ ไม่งั้นมันจะอาจจะหักได้นะคะ
เนี่ย มันจะหักได้พวกนี้ต้องระวังมากเลยเนี่ย
อ่า
เนี่ย
ค่อยๆ
ยังติดอยู่นิดๆเนี่ย
ได้ไหม
เนี่ย
อ่า ติด
เนี่ย เวลาออกก็ต้องระวัง
อ่าออกค่อยๆค่ะ เพราะมันมันขยับไปมา
ค่อยๆมากเลย อ่าจะขยับหน้าตาค่อยขยับเนี่ยจริงๆตรงตรงตรงได้ตรงนะ
อ่า อ่า ค่ะ
เวลาจะถอดจะใส่แล้วต้องตรงของเขา
ต้องเอาตรงก่อน
เนี่ย
และนี่น้ำหนัก ไม่ ไม่หนักเลยนะคะไม่หนักเลย
ไม่หนักครับ
แล้วก็ เหมือนแบบว่าเนี่ยค่ะ มี มีกล้องด้วย มีกล้องรอบทิศทางเลยตัวนี้นะคะ
อ่า
รอบทิศทางเลย
แล้วเวลาเวลาตัวแป้นบังคับเนี่ย ตัวตัวตัวปุ่มบังคับนี่ก็ยกขึ้นมาที่จะมีปุ่มเม็ดสองเม็ดนี่ต้องระวังให้หาย
อา ก็คืออันนี้เหมือนเป็น เป็น เป็นจอยสติ๊กอะค่ะ แล้วก็คือก็ต้องค่อยๆจับเนาะ
อ่าตัวเนี้ย ค่อยๆจับแกะออกมา
แล้วก็แกะออกมา เดี๋ยวก็แกะออกมานิด
ระวังอ่าต้องค่อยระวังหล่นกลิ้งตกลงไป
อาแกะออกมานะคะ แล้วก็ใส่ลงไป
อ่าตัวนี้ต้องระวังให้มากหายก็จะคือจะไม่มีของอีก
อา
อ่าค่อยๆแกะออกมาแล้วก็หมุนเข้าไป
อาค่อยๆ ทุกคือทุกอย่างก็ต้องแบบด้วยความระมัดระวัง คือเวลาบินโดรนเราจะแบบรีบๆไม่ได้นะคะ เราก็ต้องค่อย
อ่าแล้วส่วนตรงนี้ก็จะมีการที่ว่า
ใช่ คือ
ใส่
คือใส่
มือถือ
ใส่มือถือ มือถือก็
แต่ที่เราพยายามเปลี่ยนเราใช้ iPad ดีกว่า
คือ จริงๆมันใช้มือถือก็ได้เนาะมือถือต้องเป็นเหมือน
อ่า
iPhone X ขึ้นไปอะค่ะเพราะว่าระบบมันจะรองรับได้ดีแต่ว่าทีเนี้ยเรา
ต้องแรง ใช่
เราเปลี่ยนใหม่ คือเราอะจะใช้ iPad ในการบินแทน
อ่าก็ลอง iPad มาเสียบดูนะ
คือเราอสังหาพ่อลูกอะค่ะ เราก็มีกันสองคนใช่ไหมคะ คนหนึ่งก็จะถือ อีก อีกคนหนึ่งก็จะถือ iPad ก็คือจะ
ก็สมัยค่อยๆต้องช่วยกันอืม
ช่วยกันช่วยกัน แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดใช้ iPad เนี่ยมันจะค่อนข้างสะดวก มันแบบจอใหญ่มาก
ใช่ใช่จอใหญ่
ในการแบบควบคุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดของ เอ่อ dji Air สอง เอส นะคะ ที่เราได้มา ตัวเนี้ยเราซื้อที่ ที่ dji สิบสาม Store นะคะ
อยู่ลาดปลาเค้า
ซึ่ง ลาดปลาเค้า ซึ่งเขาก็มี มีหน้าร้านอยู่ที่ไอคอนสยามด้วย แล้วก็มีที่ลาดปลาเค้าด้วย
ครับ
แต่เราอะได้ไปซื้อที่ลาดปลาเค้า แล้วคือเป็นการบริการที่แบบประทับใจ
ครับ
ก็คือไปซื้อนะคะ อย่างที่ป๊าป๊าบอกว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมีเรื่องของใบอนุญาต เราทำแบบถูกต้อง
ต้อง
ซึ่งที่ dji สิบสาม Store เนี่ยค่ะ เขามีบริการทั้งหมดเลย เพียงแค่เรากรอก กรอกข้อมูลให้พร้อม แล้วเขาก็ แล้วเขาก็จัดการให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เราก็สามารถบินอย่างอุ่นใจปลอดภัยนะคะ
อุ่นใจใช่
คือเวลา เวลาทำเรื่องโดรนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ควรที่จะต้องมีใบอนุญาตให้เรียบร้อยคือ
ต้อง
อย่างน้อยเหมือน เหมือนเวลาเราขับรถนะคะ เราก็ต้องมีใบขับขี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะบินโดรนเราก็
ถูกต้องถูกต้องครับครับ
ก็ใช่ เหมือนเราเป็นกัปตัน
ใช่
เนาะ เวลาบินก็ต้องดูวิสัยทัศน์
ใช่ก่อนก่อนจะบินก็คือทุกอย่างเตรียมพร้อม
อา
เตรียมพร้อมทัศนวิสัยเป็นยังไงการกฎกติกาการบินแค่ไหน
<chuckles> ตะกี้บอกวิสัยทัศน์ทัศนวิสัย
เออ
ใช่ค่ะ
ทัศนวิสัยอ่าเวลาเราก็จะต้องดูสภาพอะไรต่างๆแม้กระทั่ง่การก็เหมือนกับเครื่องบินจริงอ่ะ
ใช ใช่ค่ะ
เขาก็ต้องดูว่าเป็นไงฝนจะตกไหม
อา
ฝนจะตกหรือจุดนั้นไม่ควรบินเป็นสถานที่ราชการเขาจะมีข้อกำหนดเราต้องพยายามดูให้เรียบร้อยอย่าให้
ค่ะ ค่ะ
อย่าให้ผิดพลาดในข้อกำหนดของเขา
ใช่
โอเคนะครับ
ค่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวถ้าเกิดเหมือน เอ่อ คลิปหน้าเนาะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะได้มาสอนวิธีการใช้งานนะคะ
ครับ
ว่ามันใช้กันยังไงนะคะ
ครับ
อสังหา
พ่อลูก Take off
Take off ฝาก
กดไลค์ กดแชร์
กดแชร์
กด
Subscribe
subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งกัน
กระดิ่ง กิ้งด้วยนะ
กิ้ง
ด้วยนะคร
คะ
ขอบั
โอ
บ
คุณครับ
เค บ๊ายบาย